สวัสดีตอนเช้าครับ หัวฟูตื่นเช้า ฟันยังไม่แปรง หน้ายังไม่ล้างเลย วันนี้นะครับ ก็ผ่านวันหยุดไปแล้วนะครับ เพราะว่าหยุดแค่ 1 วัน วันนี้ก็ทำงานเหมือนเดิมนะครับ แต่ไม่มีในคิวงาน เพราะว่างานวันนี้เจ้าภาพจ้างเป็นงานส่วนตัวนะครับ เป็นงานเลี้ยงบริษัทที่อำเภอแก้งคร้อ จังหวัดชัยภูมินะครับ หมอลำใจเกินร้อยปะทะอรดีแบนด์ แต่เดี๋ยวผมจะเอาโทรศัพท์ไลฟ์สดให้ทุกท่านชมในกลุ่ม EP 19 นะครับผม ให้บ่าวนนท์เอาโทรศัพท์ไลฟ์ให้เบิ่ง สองวงปะทะกัน แต่ว่าแสดงสดหน้าเวทีบุคคลภายนอกทางเจ้าภาพไม่อนุญาตให้เข้านะครับ เราก็เลยไม่ได้โพสต์คิวงาน แต่วันนี้มีงานนะครับ หยุดแค่วันเดียว ผ่านไปเร็วมาก วันหยุดอันแสนหรรษา <laughs> ได้เฮ็ดภารกิจหลายๆ อย่างครับ นี่ต้าวเพชร อาทิตย์เพิ่นตื่นมาแต่เช้า มาช่วยพ่อทำความสะอาดรถนะครับ ผมก็เลยจะเอารถมาล้างแล้วก็มาอบโอโซน เพิ่นมานำเสย เพชร หึ อะไรลูก เพิ่นมานำเสย อะไรลูก ลุ้นว่าสิแอ่วเมือบ้านบ่นี่ เพราะว่าต้องมานั่งรอรถประมาณ น่าจะประมาณ 30 นาทีหรือชั่วโมงหนึ่ง เพราะว่าเราจะอบโอโซนด้วย รถจอดไม่ค่อยได้ใช้ แต่มันก็ต้องล้างครับ รถคันนี้บ่ค่อยได้ใช้อีหลี ล้าง 3 เดือนต่อเทื่อ ยิ้มหน่อย ยิ้มหน่อย ยิ้มน่ารักหน่อย ยิ้มน่ารักหน่อยครับ น่ารักไหม น้องเพชรน่ารักไหม น่ารักยังไง <laughs> ยังไม่น่ารักเลย เพราะว่าน้ำยังไม่อาบค่ะ เบิ่งนี่ หัวฟู หัวฟูนี่ นี่ นี่ <laughs> ร้านเขายังไม่เปิดครับ ร้านมันเปิด 9 โมง เราก็มีค้นหาใน Google Map ปกติก็จะเอารถไปล้างเวลาไปห้างนะครับ เวลาไปห้างก็สิจอดรถไว้ล้างรถ แต่ไม่เคยมาร้านข้างนอกแบบนี้ แบบตั้งใจมาล้าง เมื่อวานนี่ของฝากหลายครับ คุณย่าคุณยาย เพราะว่าไปสารคามไปซำสูงพร้อม เอารถไป <laughs> กินของฝาก อย่าลืมคุณแม่คุณยาย FC บ้าน AB แล้วก็ FC น้องเพชรน้องพลอยนะฮะ สนับสนุนไลฟ์สดกลุ่มปิด EP เหมารอบสุดท้ายของฤดูกาลนี้นะครับ ก็จะได้ชมทั้ง 2 เดือนเลย 359 บาท 357 บาท หรือ 359 บาทเนี่ยฮะ ก็เหมาราคาเดียวได้ชม 2 เดือนนะครับผม แล้วก็วันนี้ก็ 20 ล้านวิวเป็นที่เรียบร้อยนะฮะ ของเพลงบังเอิญมันได้ ก็ขอบพระคุณทุกๆ ท่านนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้นะฮะ ไม่เกิน 2 วัน เดี๋ยวผมจะตอกย้ำนะฮะ ความแรงของเพลงด้วยเวอร์ชันรีมิกซ์แดนซ์นะครับ เวอร์ชันรีมิกซ์แดนซ์เอาไปเปิดแบบเล่นม่วนกันในช่วงสงกรานต์นะครับผม แล้วก็ส่วนบอสแคร์หรือปุริสายนะครับ เราก็มีโปรโมชั่นแจกฟรีเสื้อบังเอิญมันได้นะครับ ตรงนั้นก็ไปที่เพจบอสแคร์ได้เลยนะครับ ช้อปปิ้งครบ 1,000 บาทก็ได้เสื้อฟรี เสื้อบังเอิญมันได้หนึ่งตัว ไปแล้วครับ บ๊ายบาย บ๊ายบายลูก บ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายค่ะ พูดก่อน ค่ะ